ตอนนี้รีบขึ้นเครื่องแล้วค่ะเย้ได้ถอดไอ้นี้ออกสักทีนะคะ
มันร้อน
ใช่
เราจะนั่งเครื่อง
ตอนนี้จะนั่งไปกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณ4 ชั่วโมงกว่า
อ๋อในที่สุดก็จะถึงแล้วเย้แต่เขาบอกว่าได้ยินว่าต้องนั่งรถต่อไปอีกไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อก็ลงแล้วก็นั่งรถไปโรงแรมอีกนิดนึงไม่ไกลเท่าไหร่
กี่ชั่วโมงคะ
ไม่ถึงชั่วโมง
อ๋อแล้วแต่นึกว่าต้องนั่งไปอีกแบบหลายชั่วโมง คราวนี้ดูดีกว่าเมื่อเช้าค่ะ
ตอนนี้เครื่องขึ้นมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วก็เริ่มเสิร์ฟอาหารนะคะซึ่งอันนี้เป็นมื้ออะไรมื้อเย็นเหรอ
น่าจะมื้อเย็นนะคะ
มื้อบ่ายมื้อเย็นของน้องพิมพ์เป็น beef stroganoff เอ้ยหน้าตาดี ของแม่เป็นไก่มันเป็นสปาเกตตี้ไงเนี่ยมันเป็นพาสต้าลูก
ไม่มีข้าวเลยอะค่ะ เหรอคะ
ชิมดิแม่ว่าน่าจะโอระวังร้อน
อืม
อร่อยปะอร่อยแม่ก็ว่าน่าจะอร่อยของแม่เป็นไก่อะไรนะมันชื่อว่า
อร่อยอร่อยกว่าเมื่อกี้
Cacio chicken อะไรไม่รู้อะ
อันนี้อะไรคะเนี่ย
น่าจะเป็นมันไม่กินเอาคืนมา
ไม่เอาแล้วค่ะ อันนี้มันคืออะไรคะเนี่ย
อันนั้นเป็นพาสต้าไงแต่มันอาจจะดูแข็งไปหน่อยพาสต้า
ไม่ใช่พาสต้าแล้วค่ะ
อะไรฮะ
กิน
หิน แล้วก็เครื่องเคียงเหมือนเดิมเครื่องเคียงเนี่ยก็จะมีไอ้เค้กที่เหมือนเมื่อกลางวันเลยเมื่อเช้าเลยแล้วก็ โอ๊ยมันแคบนะคะทุกคน ไอ้ผักนี่แล้วก็ไอ้ที่เหมือนน้ำพริกหนุ่มแต่ว่า มีคนบอกว่ามันคือซุปมะเขือนะคะ แล้วก็มีไอ้ครีมอะไรสักอย่างหนึ่งมาครีมนี่เอามากินกับขนมปังเหรอ นะโอเคจะเริ่มรับประทานแล้วนะคะ
ว่า อันนี้ของคารามูลนะคะ
ทำไม
รสชาติ
รสชาติเป็นไง
ของหนูอร่อยกว่า
beef stroganoff มันเป็นเมนูที่เคยเหมือนกับว่า well known กว่ามั้ง มาถึงอิสตันบูลแล้วตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินอาตาเติร์กกรุงอิสตันบูลเป็นสนามบินที่ใหม่นะเพิ่งเปิดได้ทำการได้ประมาณ2
เป็นการนั่งที่ทรมานมากนะคะ ตอนเนี้ย
ปีอะไรอย่างนี้เอง
ที่อิสตันบูลนะคะเป็นเวลา 1:13 แล้วแต่ว่า
พิมพ์ก็บอกว่าทำไม
ยัง
อ้าว
มันยัง
สว่างจ้าอยู่เลย
ไม่สว่างอ่ะ
ใช่ก็ที่มันเป็นยุโรปแล้วมันเป็นหน้าร้อนพระอาทิตย์ตกประมาณ 2 ทุ่มกว่าอะไรเงี้ย
มันเป็นช่วงหน้าร้อนของยุโรป เฮ้ยหนูพูดว่ารู้โยป
<laughs>
นั่นแหละเป็นช่วงหน้าร้อนของยุโรปทีนี้มันก็เลยพระอาทิตย์ตกดินช้า
คือเครื่องของมาฮานแอร์
มาหารแอร์
ขา จาก ที่ตุรเอ้ที่อะไร <laughs> มวบแล้วที่เตหะรานมาอิสตันบูลคือเครื่องมันเล็กลงแล้วที่นั่งมันแคบแบบแม่นั่งเบียดคนเบียดกันตลอดเวลาแขนเบียดชน
ใช่ใช่
เออป้านึกว่าคนข้างๆป้าสะกิดป้าตลอดเวลา
จะหยิบของก็ไม่ได้ <laughs> นี่เราจะบอกว่าพิมพ์มันเราหลับอยู่แล้วเหมือนเดี๋ยวพิมพ์ก็สะกิดพิมพ์ก็สะกิดคือเขาแค่ขยับตัวเราก็โดนแล้วอะคือมันแบบ
ใช่
แคบแล้วมันร้อนนี่สำคัญร้อนไหม
ร้อน
อ๋อในนี้ใส่
ไม่ร้อนไม่ร้อน
มาก
แจ็คเก็ต
ไม่ร้อนเลย
หนูอ่ะ
ร้อนร้อนร้อนมากร้อนมาก
หนูร้อนมากร้อนแบบ ร้อนจะตายชักอะค่ะแล้วแบบเออ
ทำไมอากาศที่นี่มาถึงเย็นกว่าที่เตหะรานอ่ะ
ร้อน
มันอยู่สูงกว่าหน่อยมั้งมันอยู่สูงกว่า
ตอนนี้รับกระเป๋าแล้วค่ะเย
กระเป๋าใหม่ด้วยเป็น้ไงคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ดีนะเพราะอะไรมันมา
นั่งได้ไหมคะ
มองไกลๆปุ๊บก็เห็นเด่นเป็นสง่าไม่ได้ไม่ได้
นั่งได้ใช่ไหมคะเขาบอกว่าแข็งแรง
ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เขาบอกว่า
เมื่อกี้ผ่านตมมาเป็นไงไหมคะ
คือต้องขออภัยคนตุรกีด้วยนะคะไม่รู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าแต่ว่า คือตุรกีสไตล์อะค่ะ แบบคือเวลาตรวจตมใช่ไหมคะพอตอนนั้นหนูเข้าไปยืนก็ไปยื่นพาสปอร์ตให้เขาแล้วเขาก็ทำหน้าอย่างนี้ใส่หนูอะ แล้วเขาก็ชี้ให้มองกล้องหนูก็ยืนมองกล้องอย่างเงี้ยนานมากเลยแล้วเขาก็ทำตึ้งๆอะไรก็ไม่รู้แล้วอยู่ดีๆเขาก็วางสมุดพาสปอร์ตเลยแล้วก็มองหนูอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้ว่าให้ทำอะไรต่อเขาก็ไม่บอกว่า
ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังเขาไม่พูดว่าดันแล้วนะหรืออะไร
ดันหรือว่า finish หรือแบบ you can go อะไรอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่จัดคิวนะคะก็เป็นอีกตุรกีสไตล์นะคะก็คือแบบว่าเขาจะแบบอย่างเงี้ยค่ะคือแบบว่าเขาจะไม่แบบเชิญนะคะหรือแบบไปเลยอย่างเงี้ยเขาทำอย่างเงี้ย ไปไป อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่หรอกมันก็เป็นฝรั่งยุโรปหรืออะไรอย่างงี้แหละก็จะเป็นแบบ
มันอาจจะ
ที่มันก็จะแบบว่าไม่เหมือนที่เวลาเราไป อยู่ไทยหรือว่าที่ไปพวก
เกาหล
เอเชียด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็จะนอบน้อมมากญี่ปุ่นก็โค้งอาริกาโตอาริกาโตไปประมาณ500 ครั้ง
ี อาริกาโตให้ โดแต่ว่าคนญี่ปุ่นบางคนที่โกหกเขาจะบอกให้โดโซให้โดโซไม่เห็นจะให้เลยอ่ะ
ไม่เคยได้เลย
ไม่เคยได้โดโซจากเขาเลยอะค่ะ
เออใช่
พอเผลอนี่
ให้โดโซให้
หิว
แผน
โดโซ
ยัง
เป็นไงครับเด็กจิ๋ว
อย่างเงี้ย
หิวหรือยัง
ฮะ
แผน
แผนอะไรคะ
แผนการเดินทางวันเนี้ย
แผนการก็คือนี่เรามารอไกด์ใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวไกด์เขาจะพาเราไปกินข้าวค่ะ
เอาแล้วไงเขาไปรวมกันตรงนั้นลูก
เขาบอกว่า อาหารตุรกีอร่อยนะ
เขาบอกอาหารตุรกีอร่อยกินไก่งวง
เขาคือใคร
เออ
เขาคือใครบอก
เขานี่คือพูดต่อๆกันมา
แม่บอกแม่บอก
ไม่มีเพื่อนบอกมาอ่ะปะ
ไม่รู้ว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปชิมดูค่ะว่าจะสู้อาหารชาติอื่นๆได้หรือเปล่า
เจอเบอร์เกอร์คิงด้วยมีเบอร์เกอร์คิงด้วย
อ๋อไม่นะบอกอาหารที่นี่อร่อย
เบอร์เกอร์คิงเนี่ยเหรอเอออร่อยแน่นอน <chuckles> ก็มีแบบที่แลกเงินอะไรอย่างงี้ด้วยนะตรงเนี้ยแบบร้านโทรศัพท์โน่นนี่นั่น อุ๊ยพิมพ์ป๊าไปดูราคาเบอร์เกอร์คิงเซตหนึ่งก็ตก390 บาทใช่ไหมพอๆกับที่ไทยเมื่อเช้ากินเนี่ยบางเซต400กว่าด้วยซ้ำ ในสนามบินมันแพงอันนี้มีคุณไกด์ตุรกีมารับเราแล้วคนนี้ค่ะเป็นชาวตุรกี
เนี่ยเหรอ
นี่คนนี้แหละเขามารับเราอ่ะก็เราเห็นคนเนี้ยเขามารับเมื่อกี้
รู้ได้ไงอะ
ภาษามันก็เป็นภาษาตุรกีเนาะ คำว่า exit อ่ะดูดิอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะน่ะ โหตึกเขาก็สวยงามใหญ่โตนะดูป้ายประตูดิอยู่บนนู้นเลย
เปิดตลอดมีซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ถามว่ารอบๆนี้มีอะไรให้เดินไหมมันปิดหมดแล้วนะคะแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางจากสนามบินนั่งรถบัสคันนี้นะคะมาเป็นเวลาเท่าไหร่นะประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหม30 นาทีจะมากินข้าวกันก่อนค่ะ กินข้าวที่ร้านนี้ซึ่งร้านเนี้ยอยู่ใกล้โรงแรมโรงแรมเราอยู่หัวมุมเมื่อกี้นี่เองโรงแรมชื่ออะไรนะ Park Inn Radisson ค่ะเขาบอกว่าวันนี้นะคะที่เราจะกินก็จะเป็นไก่ แม่บอกแล้วว่า
ทุกมื้อแหละไก่กับข้าว
ไก่ไก่ไก่
ข้าวกับไก่
ไปกินกันไป
ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่ม
ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่ม
ดูดิ
ใช่แล้วเพราะว่าตอนนี้เป็นเดือน July ใช่ไหม เป็นกลางวันยาวนานที่สุดถ้าเธอไปแบบว่ายุโรปที่เป็นแถวสแกนดิเนเวียเธอจะเห็นพระอาทิตย์เที่ยงคืนด้วยเขาก็จะเป็นวันนี้มีสลัดนะแล้วก็มีซุป ซุปอะไรไม่รู้อะซุปมะเขือเทศเหรอ ซุปน่าจะประมาณนั้นนะคะแล้วก็มีแตงโมแล้วก็จะมีเหมือนแป้งอันเนี้ยคือแป้งอะไรแป้งนานอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะกินกับแกงแล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยว main dish อะจะเป็นไก่แบบ grilled chicken ไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยนะ กินไม่ได้ <laughs> ซุป มันเหมือนมะเขือเทศอะ หนูลองชิมดูดิหนูกินได้ไหม
กลิ่นมันมีอะไรประหลาดประหลาดแต่ง
ใช่เหมือนใส่อะไรพวกเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยใบกะวาน
กลิ่นแปลกมาก
ได้ไหม
ได้ไหม อึ้งไหม <laughs> ไม่ได้หนูไม่กินมะเขือเทศหนูจะกินไม่เป็น
มันบรรยายไม่ถูก
เออ กินยากกินยากมาก เดี๋ยวเราลองกินไก่แล้วกันนะ แป้งนะคะเดี๋ยวเราจะลองเอามาจิ้มดูว่าจะเป็นยังไง ลองดูอันนี้ดีก่อนนิดเดียวก่อนนิดเดียวก่อนเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ เหมือนเดิมอ่ะ <laughs> คุณไม่ชอบกลิ่นนี้ไง แต่ว่าคนที่ชอบกินมะเขือเทศอาจจะชอบก็ได้นะ
เป็นไง ดีก็ไม่จิ๋วจิ้มแป้ง
แป้งมันเย็นเจี๊ยบเลยนะ แต่แป้งก็อร่อย เดี๋ยวเอาไปไว้
จะชิมแล้วนะคะ
ข้าวกับไก่ย่างค่ะป๊ากินแล้วบอกไก่อร่อยใช่ไหม
อืม
ใครต้องการน้ำจิ้มแจ่วหรือน้ำพริกอะไรก็ไปเอาที่ไกด์ได้
มา ชิมนะคะ มาจะชิมแล้วนะคะ
ไก่ย่างปกติเลย
ไก่ย่างอร่อยแต่มันเผ็ดนิดนึงมีรสชาติเผ็ดนิดๆแต่อร่อยดี
เป็นไง
มันก็เหมือนไก่ย่างทั่วไป
เหมือนไก่ย่างอ่ะ ของข้าวเหนียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ได้ปลาว่าก็ได้นะ
ได้อยู่ได้อยู่โอเคน้อยไปหน่อย น้อยไปหน่อยแค่นั้นเอง ข้าวโอเคนะ ไม่แบบบนเครื่องบินมันจะมีกลิ่นเหมือนเป็นข้าวหมกอะไรฮะแต่อันนี้โอเคอร่อย มันเผ็ดไปไหมกินได้ไหม
แปลว่าอร่อยเลยนะไก่ใช่ไหม
เหมือน ก็เหมือนอยู่ที่ไทยอะค่ะ
เอาน้ำจิ้มแจ่วไหมลูก
แต่ข้าวมันเหมือนข้าวมันนะคะ
อืม
เหมือนกินข้าวมันไก่ทอด
น้ำจิ้มแจ่วไม่เอา โอเคแล้วไก่มันมีรสชาติดีอ่ะ
เนี่ยน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
อันนี้น้ำจิ้มแจ่ว
ไม่ต้องไปพับบีเยอะขนาดนั้นนะหนูเทแค่นี้เองค่ะ
ไม่สามารถเปิดได้เดี๋ยว
จิ้มแจ่วแล้วเป็นไง
จิ้มแจ่วมันก็ดีขึ้นนะคะ
อร่อย
ดีขึ้นไหม
ใส่น้ำจิ้มแจ่วแล้วดีขึ้นเนาะ
อร่อยขึ้นค่ะ
อันนี้น้ำจิ้มสลัดงาน้ำจิ้มน้ำสลัดงาญี่ปุ่น
นี่ไกด์เตรียมมานะ
เออเพราะว่าไม่งั้นมันต้องบีบมะนาวเฉยๆแล้วมันไม่อร่อยเอาน้ำสลัดงาดีกว่า
ถึงกี่โมงนะ
ก็เดี๋ยวก่อนนะมัน
จริงๆเขากินไงกันแม่เอามะนาวบีบไปเฉยเหรอ
ไม่รู้ดิ ตกตะกอน
หมดแล้วค่ะ
ถือว่าอร่อยนะใช้ได้เลยอร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อยกว่าบนเครื่องบินเยอะ
อร่อย อร่อยมากไก่ย่าง
ถ้ามีแจ่วนะถ้าไม่มีแจ่วก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้ามีแจ่วอร่อยเลย
ไม่ เราไม่ได้จิ้มก็โอเคแล้วก็น้ำสลัดพอใส่สลัดญี่ปุ่นปุ๊บ <chuckles> อร่อยเลย อิ่มอร่อยแล้วค่ะ
อิ่มมาก
คือมื้อแรกเนาะก็เป็นข้าวกับไก่แต่ไกด์บอกว่ามันจะเข้ากับไก่ไก่กับข้าวไปเรื่อยๆพอถึงท้ายวันที่7ที่8เนี่ยมัน
ก็โอเคนะคะ
จะไม่ไหวหรอ
อาจจะเริ่มไม่ไหวเขาบอกว่ามีหน้าเขาบอกให้เราเตรียมแบบพวกไวๆมาม่าแต่เราไม่เตรียมเลยป๊าบอกว่ามากับทัวร์ก็กินกับทัวร์ไม่ต้องเตรียมมาตอนแรกแม่จะเตรียมมาแล้วนะป๊าบอกไม่ต้อง
อ่ะไปเขาขึ้นรถกันแล้วนี่ไป
<laughs> ขึ้นรถกันแล้วเหรอนี่เราขึ้นต้องขึ้นทางนู้นนะเพราะว่ารถมันสลับฝั่งขับกับบ้านเรา ที่นี่เขาขับเป็นพวงมาลัยซ้ายค่ะไม่เหมือนบ้านเราฉันก็ยังงงตะกี้งงไปละ หมดหรือยัง เอาไปทั้งสองขวดนั่นแหละ